อ่ะโอเคก่อนอื่นเลยก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพอาร์เมอร์เนาะวันนี้ก็มีกิจเข้ามาใหม่นะครับหลังจากหกโมงเช้าที่พี่ได้เปิดดูนะครับอ่ะก็จะมีนะครับในส่วนของกิจนะครับอ่ะพรสวรรค์นะครับหรือเรียกว่าพรสวรรค์ master นั่นเองนะครับ อ่ะตรงนี้ก็เป็นนะครับในส่วนของคุณสมบัติเสริมเนาะเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะ อ่ะมันเป็นส่วนในของอ่ะคุณสมบัติเสริมครับรวมไปถึงนะครับอ่ะความสามารถใหม่ๆของฮีโร่ของเรานะครับอ่ะเรามาจะช่วยนะครับอย่างไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยแต่พี่ขอเปิด cursor แป๊บหนึ่งนะ อ่ะโอเค ตรงนี้เนาะเราสามารถกดเข้าไปได้เลยครับแล้วก็จะมีในส่วนของนะเส้นทางนะครับปรมาจารย์นะครับตรงนี้ก็จะเป็นความสามารถพิเศษนะครับของตัวละครเรานะต้องย้ำว่าแต่ละสายจะไม่เหมือนกันนะครับอ่า ไม่ว่าจะเป็นนะครับ Knight นะครับหรือว่าเป็น Magic Elf นะครับรวมไปถึง Witch นะครับ Dark Lord นะครับก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปเนาะ อ่ะวันนี้พี่ก็มาทำคลิปนะครับยกนะครับสายอาชีพที่พี่ได้เล่นนะครับที่มีชื่อว่า Magic นั่นเองนะครับอ่ะแล้วมันนะครับมีคุณสมบัติอะไรพิเศษกันบ้างเนาะแล้วก็ความสามารถพิเศษนะครับที่มันรู้สึกแบบหวือหวานะครับต้องน่าจับน่าจองนะเดี๋ยวพี่พาไปแนะนำทีละขั้นตอนนะครับแล้วก็ทีละความสามารถของเจ้า Magic กันเลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นนะครับในส่วนของอ่าสาย อ่าในส่วนของปัญญาก่อนเนาะว่าตัวเนี้ยจะเป็นสายเวทตีไกลจ๋าๆเลยเนาะรวมไปถึงนะครับเอาอีห้าวหาญเนี่ยก็คือแบบว่า อารมณ์แบบดุเดือดบ้าพลังอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นในส่วนของสายดาบนั่นเองนะครับคนไหนที่เล่นสายดาบก็อัพนะครับในส่วนของห้าวหาญได้เลยเนาะคนไหนที่เล่นนะครับสายเวทปัญญาก็สามารถอัพในส่วนของปัญญาได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับที่หนึ่งเนาะอันดับที่หนึ่งคืออะไรนะครับ อ่ะณจุดนี้เขาก็จะบอกนะครับว่าความสามารถตรงเนี้ยมันบอกว่าอัตราโจมตีสำเร็จเพิ่มขึ้นนะครับหมายความว่าแม่นยำอ่าความแม่นยำในการโจมตีของเรานะครับจะเพิ่มขึ้นแล้วนะครับปกติแล้วเวลาเราหา item นะครับจะหาแบบอ่าการโจมตีที่ยอดเยี่ยมหรือว่าอ่าอัตราโจมตีสำเร็จอะไรประมาณเนี้ยอ่า ซึ่งนะครับ master จุดเนี่ยเขาเรียกว่านะครับในส่วนของ เสริมนะครับอ่าเสริมคุณสมบัติพิเศษให้กับตัวละครนะครับแต่ไม่ใช่ความสามารถพิเศษใหม่ๆเนาะอันนี้คือเสริมความสามารถทำให้อัตราการโจมตีสำเร็จเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ อืมจากที่เราได้นะครับอุปกรณ์ปกติในอ่าเซิร์ฟเวอร์เรานะครับก็จะมีส่วนของอ่าปรมาจารย์มามาช่วยนะครับหรือว่าเรียกว่าอ่าพรสวรรค์นั่นแหละ อ่าตรงเนี้ยมันช่วยนะครับเพิ่มนะครับอัตรานะครับการโจมตีสำเร็จให้เรานะครับเพิ่มขึ้นเนาะ คนไหนที่อยากนะครับอ่าตีแม่นๆนะครับอยากเพิ่มความอ่าแม่นยำในการโจมตีอยากตีแบบเฮ้ย damage แบบขี้ๆอะไรประมาณเนี้ยก็สามารถที่จะอ่าเอาแม่นยำมาก่อนได้ครับ แล้วก็ในส่วนถัดมานะครับอันดับที่สอง ตรงเนี้ยเขาบอกว่านะครับ เอ ที เค เวทมนต์สูงสุดนะครับของอาวุธเพิ่มขึ้นอ่าหมายความว่าอะไรนะครับ หมายความว่าในส่วนของเพิ่ม damage ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็จะมี M เอ ที เค อาวุธสูงสุด หมายความว่าย่อมาจากนะครับ Magic นะครับ Magic เอ ที เค หรือว่า Magic Damage นั่นแหละสูงสุดของอาวุธของเรานะครับอ่า เนาะมันเด้งออกแป๊บนึงนะ มันอารมณ์คล้ายคลึงกับประมาณว่าไออาวุธนะครับที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดนะครับจะเพิ่มอ่า magic นะครับ damage เพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับเราก็จะได้พลังลบมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับสำหรับความสามารถที่สองนี้นะอ่าเป็นความสามารถ เสริมให้กับตัวละครนะครับทำให้ได้นะครับรีด damage ได้มากยิ่งขึ้นเนาะ อันดับที่สามนะครับก็จะเป็นส่วนของการรีดนะครับ damage อีกเช่นเคยนะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับทุกคนนะตรงนี้ก็บอกว่านะครับเพิ่ม แปดเปอร์เซ็นต์ของอาวุธนะครับที่ต่ำที่สุด คล้ายคลึงกับตัวที่สองนะแต่ตัวเนี้ยก็คือเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์นะครับจริงๆแล้วอ่ะเลเวลถัดไปเนี่ยได้ถึงสิบเลเวลแรกคือห้าแต่ว่าตัวที่ต่ำสุดเลเวลแรกก็คือมาแล้ว แปด ให้เราอัพมาเนี่ยเราได้แปดแน่นอนนะครับอาวุธที่ต่ำที่สุดขึ้นมาแปดอาวุธที่สูงที่สุดขึ้นมาห้านะครับ range มันจะคล้ายๆกันใกล้เคียงกันเลยนะครับแต่ว่าตัวที่สองเนี่ยจะได้เยอะกว่านิดหน่อยเพราะว่าเป็นการรีด damage จากอาวุธชิ้นที่สูงที่สุดนะครับถ้าพี่อ่าวิเคราะห์ไม่ผิดนะอ่าถ้าพี่วิเคราะห์ไม่ผิดนะแต่ว่าถ้าคนไหนแบบอ่าลองจับจุดถูกก็สามารถคอมเมนต์มาช่วยกันอ่าแชร์ประสบการณ์ได้เนาะ อ่ะอันดับถัดมานะครับนี่ก็จะเป็นความสามารถและนะครับไอ้สามช่องเนี่ยมันคือนะครับคุณสมบัติเสริมแต่ว่า skill ตัวเนี้ยคือความสามารถพิเศษที่เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับหรือว่าคุณสมบัติพิเศษนะครับที่เราจะได้รับและ อ่าในส่วนเนี้ยมันดียังไงนะครับตัวเนี้ยคือแผดเผานะครับหรือว่า skill เผาไหม้ของ magic นั่นเองนะครับมันจะทำงานนะครับต่อเมื่ออ่าเราโจมตีศัตรูนะครับสร้างนะครับ magic damage นะครับต่อเป้าหมายนะครับมีโอกาสเนี่ย ห้าจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับที่จะทำการเผานะครับทุกๆวินาทีนะครับ damage นะครับจะทำไปประมาณนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับต่อเนื่องห้าวินะครับในการแผดเผานะครับและสามารถนะครับเผาทับซ้อนได้ในเวลาเดียวกันด้วยนะครับ ความสามารถนี้นะครับเป็นความสามารถที่ดีมากๆพยายามอัพกันให้ถึงนะครับในสาย magic นะครับไม่ว่าจะเป็นภาคไหนก็ช่างนะครับจะมี skill เผามาให้ magic เสมอเนาะ คนไหนที่เล่นคลาสสิกมานะครับก็จะรู้ว่าไอ้ skill เผาของ magic เนี่ยมันเถื่อนขนาดไหนนะครับ อ่ะวิธีการอัพเนาะเขาจะบอกว่าณจุดเนี่ยมันบอกว่าต้องอัพนะครับ อ่าขั้นต้นน่ะก่อนหน้าที่เราจะอัพ skill เนี่ยคือเก้าแต้มนะครับเราสามารถอัพ skill สามช่องเนี่ยให้ได้สะสมเก้าแต้มนะครับอาจจะอัพช่องละสามก็ได้นะครับก็จะเป็นเก้าแต้มนะครับเราก็สามารถเปิดช่องนี้ได้แล้วนะครับอ่าอะไรประมาณนี้นะครับเข้าใจเนาะ ไปเราไปกันต่อเลย ในส่วนถัดมานะครับ คุณสมบัติพิเศษตรงนี้จะเป็นในส่วนของ INT นะครับ หรือว่าพลังเวทของเรานั่นเองนะครับ เขาจะบอกว่าเพิ่มนะครับแอบในส่วนของ INT นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับทำให้ INT ของเราเนี่ยหรือ damage เวทนะครับแรงยิ่งขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าอัพต่อไปก็จะเป็น หนึ่งจุดศูนย์ อ่า หนึ่งจุดห้า สอง อะไรประมาณเนี่ยนะครับก็จะเพิ่มขึ้นนะครับทำให้ damage INT เราแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของ INT นะครับจะส่วนอ่าในส่วนเนี้ยมันจะนับรวมกับอ่าค่าพลังเวทของเรานะครับ status นะครับสมมติว่าตีอยู่ หนึ่งร้อยนะครับสามารถเอาไปบวกกับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ได้ครับนั่นคืออ่า damage หน่วยนะครับที่จะได้รับเพิ่มขึ้นเนาะ อ่ะในส่วนถัดมานะครับตรงนี้ก็บอกว่าเฮ้ยเป็น damage combo เพิ่มขึ้นนะครับความสามารถนี้ผมอยากได้มากๆครับความสามารถนี้มันทำให้ damage combo ผมแรงยิ่งขึ้นนะทุกคนนะ มันทำให้ damage combo ตอนที่มันระเบิดตุ้มอะแรงยิ่งขึ้นมากๆครับตัวเนี้ยมันบอกว่านะครับถ้าเราอัพขั้นแรกเนี่ยต้องมีสิบแต้มอัพนะครับด้านหน้านะครับอัพสาม สาม สาม หนึ่งก็ได้นะครับเรามาขึ้นตรงนี้เลยเนาะก็ได้เช่นกันนะครับแต่ว่าพี่ก็น่าจะลง อย่างละสามแหละนะเท่าที่วิเคราะห์มาจริงๆก็ตอนนี้ก็อัพมาได้นิดหน่อยนะครับจริงๆต้องลองวิเคราะห์ดูดีก่อนว่าตัวละครเรามันขาดในส่วนไหนมากกว่านะครับถ้าพี่ขาดแม่นยำพี่อาจจะลงแม่นยำเยอะๆนะครับหรือว่าเอาอยากรีด damage จ๋าๆเลยอาจจะอัพสองมากกว่าสามด้วยซ้ำนะครับอ่าสองช่องนี้น่าจะดีกว่าช่องล่างสุดเนาะอะไรประมาณนี้พี่อาจจะอัพตรงนี้ประมาณอ่า สองนะครับอัพนี้ประมาณ สามก็ได้นะครับอะไรประมาณนี้นะครับคือมันดีทั้งหมดเนี่ยคือจริงๆมันก็ดีแหละมันเป็นความสามารถคุณสมบัติพิเศษที่เพิ่มขึ้นมานะครับแต่ว่าณจุดที่อ่ะคุ้มค่าที่สุดอ่ะลองวิเคราะห์แล้วก็ประเมินดูนะว่าฮีโร่เรามันขาดในส่วนไหนเนาะแต่ถ้าพี่อยากได้จริงๆถ้าอาวุธพี่ใช้สำเร็จอยู่แล้วนะครับพี่อยากรีด damage ช่องสองให้ได้มากที่สุดด้วยซ้ำนะครับ มาในส่วนถัดมาเนาะจะเพิ่มอะไรกันบ้างนะครับในส่วนของ combo damage เนี่ยก็คือการระเบิดแตกตู้มาแหละที่เราชาร์จ combo นะครับคนที่อ่าเลเวลสามร้อยขึ้นไปเนาะก็จะมี combo มาแล้วนะครับแล้วก็สามารถโบได้นะครับตรงนี้อาจจะทำให้โบเราแรงยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของสาย magic เนาะแต่สายอื่นพี่ว่าก็น่าจะมีเหมือนกันนะจริงๆโบมันใช้ได้ทุกสายนะครับ แล้วก็ในส่วนถัดมานี้เป็นนะครับแหมความสามารถพิเศษนะครับนะทุกคนฟังไม่ผิดนะคือความสามารถพิเศษครับ ตรงนี้มันบอกว่านะครับเมื่อใช้ damage นะครับอ่า damage ของคุณเนี่ยจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันนะครับจะได้รับนะครับอ่า ความแรง damage เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับอ่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อเนื่องหกวินะครับ cooldown โคตรนานนะสามสิบวินะครับจริงๆก็ไม่ช้าไม่เร็วนะครับจริงๆมันก็อยู่ กลางๆนะแต่ว่าอยากให้มันอยู่สักประมาณสิบห้าวิอะไรประมาณเนี้ยถึงยี่สิบวินะครับถึงจะโอเคกว่านี้เนาะจริงๆแล้วก็เป็น skill ที่ค่อนข้างดีนะครับเป็นความสามารถที่อ่ะโอเคเลยแหละนะครับถ้าอัพมาถึงนี่บอกเลยว่า skill แผดเผานี่เถื่อนจัดนะครับ อ่าเราจะได้เผามา สอง ช่องแล้วนะครับ มีเผามีรี damage นะครับ มันบอกเลยว่าแรงจัดนะครับในสายนี้นะครับ และในส่วนถัดมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนะครับการอัพนะครับเพิ่ม damage ของ skill พวยพุ่งของเรานั่นเองนะครับทำให้ skill ของเราอะแรงยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะมีนะครับการบวกคำนวณมาตรงที่ว่า INT นะครับทุก ร้อย แต้มเนี่ยจะเพิ่ม damage นะครับวิชาพวยพุ่งเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์เนาะทุก ร้อย แต้มอัพนะครับแอบ นะทุกๆ ร้อย แต้มอัพเนี่ยเออจะเพิ่มนะครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับตรงนี้ก็สามารถอัพไปได้นะครับ มันก็จะคูณขึ้นไปอีก จากที่เพิ่มมา ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับก็จะเป็น หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดห้า อะไรประมาณเนี่ยคือจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับทำให้นะครับ status ของเรานะครับพลังเวทของเรานะครับอ่าผสานกับในคุณสมบัติของ master หรือว่าพรสวรรค์เนี่ยทำให้ skill พวยพุ่งครับแรงยิ่งขึ้นนะครับแอบเข้าใจกันเนาะ แล้วก็ในส่วนถัดมานะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ INT อีกเช่นกันนะครับ ทุก ร้อย แต้มเนาะจะเพิ่ม damage วิชานะครับอ่าออร่านะครับ ตรงนี้ก็คืออ่าพลังคลื่นเต่าของเรานะครับ จะแรงยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของพวยพุ่งนะครับ แล้วก็วิชาคลื่นเต่านั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสาย skill ซะส่วนใหญ่นะครับ เน้นรีดนะครับ skill ที่ใช้งานนะครับ เป็นเป้าหมายเดียวเนี่ยให้มันแรงยิ่งขึ้นนะครับ บอกเลยว่าโดนทีนี่มีตัวแตกกันเลยทีเดียวเลยครับ และสุดท้ายนะครับ ตัวนี้จะเป็น skill กลุ่มนะครับอ่า skill หมู่นะครับ Magic Damage หมู่นะครับ ตรงนี้ก็จะบอกว่าในส่วนของ INT นะครับทุก ร้อย แต้มอ่าหรือว่านะครับเนี่ยจะเพิ่มนะครับ Magic Damage นะครับกลุ่ม ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ตรงนี้สามารถใช้ฟาร์มได้นะครับอ่าใช้ฟาร์มได้นะครับ จริงๆแล้วถ้าเรา auto PVP อ่าผู้เล่นอ่ะมันจะไม่สุ่มใช้ skill หมู่มาอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะอัพน้อยๆก็ได้ครับ เน้นพวยพุ่งเยอะๆนะครับออร่าเยอะๆนะครับ มันได้ใช้อย่างแน่นอนนะครับ และสุดท้ายนะครับ skill แม่งโคตรเถื่อนเลยทุกคนนะ มันบอกว่านะครับสร้าง damage เอ ที เค นะครับ สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งเปอร์เซ็นต์ damage มันโคตรจะเยอะเลยนะครับ สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับต่อเป้าหมายเดี่ยว cooldown สามสิบ วิแปลว่า ดาวตกที่หล่นใส่หัวเนี่ย มันจะมีอานุภาพความแรง สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์โคตรจะแรงนะครับ อันนี้คือเลเวลแรกนะ สี่ร้อยห้าสิบ ถ้าอัพขั้นถัดไปเรื่อยๆเนี่ยบอกเลยว่าโคตรจะแรงนะครับ สามารถใช้ skill ด้วยนะปลด เอส ดี คู่ต่อสู้ได้เลยนะครับสำหรับ เอส ดี ที่ไม่มีการเพิ่มผลไม้มานะอ่ะตัวนี้ก็เป็น skill ปลดเกราะ เอส ดี ได้ค่อนข้างดีครับ แล้วก็ใช้ skill เผาอ่าใช้ skill เผาเพื่อแผดเผาคู่ต่อสู้นะครับ อาจจะกันฮิวได้นะครับฮิวไม่ขึ้นอะไรประมาณเนี้ยอ่ะก็โดนเผากบล้างไปนะครับอ่าแล้วก็มีรีด damage นะครับจาก skill เพื่อที่เพิ่มขึ้นมานะครับ รวมไปถึงการอ่าเพิ่มนะครับ damage จาก skill ต่างๆ ก็สามารถทำให้เราโจมตีคู่ต่อสู้ได้แรงยิ่งขึ้นนะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูในส่วนถัดมามีอะไรแตกต่างกันนะครับ อะไรที่พี่อธิบายไปแล้วอาจจะไม่ได้พูดซ้ำนะครับ ในส่วนนะครับในส่วนไอ้ skill อ่าสายดาบนะครับ ก็จะมีโลหิตเพลิงนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าสร้าง damage เอ ที เค นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ต่อเป้าหมายนะครับอ่าในระยะนะครับสามารถลด def เป้าหมายได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ บอกเลยว่า มันเป็นสายที่เถื่อนจัดๆนะครับ พี่อยากเล่นนะ จริงๆสายเนี่ยพี่อยากเล่นนะ คือน่าจะแรงเอาเรื่องนะ สามารถนะครับลด def คู่ต่อสู้ได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และนะครับ ทำให้เป้าหมายเนี่ยได้รับนะครับ ผลเผาไหม้ในเวลาเดียวกันด้วยนะครับอ่าสามารถติดเผาไหม้ได้ด้วยนะครับ สามารถลด def ได้ด้วยนะครับอ่าทุกๆนะครับวินาทีนะครับสร้าง เอ ที เค นะครับ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องนะครับ ห้า วิด้วยนะครับ ภายใน ห้า วิเนี่ยคุณจะโดนลด def นะครับ คุณจะโดนนะครับหูเผาไหม้ด้วยนะครับ บอกเลยว่า skill นี้ก็เป็นความสามารถที่ไม่เลวเลยนะครับอ่า แล้วก็ในส่วนของสายอ่ากายภาพก็จะมีส่วนของ เอส ที อาร์ นะครับ ตัวนี้ก็เหมือน INT เลยนะครับ พี่ไม่ขอพูดถึงเนาะ ก็คือทุกแต้มอัพมันก็จะได้นะครับพลังลบขึ้นมาตามที่เราอัพไปเนาะ อ่ะในส่วนโบก็เหมือนกันนะครับ และ skill นะครับถัดมาตัวนี้เป็นโลหิตแช่แข็งนะครับ สร้าง damage นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเป้าหมายนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยสามารถลดความเร็วเคลื่อนที่นะครับได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และความเร็วโจมตีอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของเป้าหมายต่อเนื่อง สี่ วินะครับทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยโดนลด def นะครับ โดนแผดเผาอ่ารวมไปถึงการลด damage การ slow ความเร็วโจมตีนะครับ ความเร็วเคลื่อนที่นะครับ บอกเลยว่า ซี ซี หนาเตอะนะครับ สายดาบนะ และ skill ทั่วไปพวกนี้ก็จะเป็น skill ปกตินะครับ จันทราจะเป็น skill ดาบนะครับปัดดาบฟันดาบปกติเลยนะครับ เหมือนกับสาย INT นะครับ ตรงนี้ก็ลองดูว่าอยากใช้ skill ไหนแต่แนะนำก็หนึ่งกับสองเป็นหลักครับ อันนี้เป็น skill หมู่นะครับอาจริงก็ไม่ได้เน้นเท่าไหร่นะครับ เราเน้นตีเป้าหมายเดียวอยู่แล้วนะครับสองช่องนี้ก็จะสำคัญมากๆครับ และนะครับ ultimate นะครับขอเรียกว่า ultimate เลยนะครับ skill นี้เป็น skill อาร์ โอ วี นะครับที่มีชื่อว่าวอลขาดนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็เถื่อนจัดเลยนะครับ เขาสามารถนะครับดึงเป้าหมายนะครับภายใน ห้า ช่องเนี่ยมาอยู่ข้างๆนะครับตัวเองนะสามารถจับฮีโร่นะครับที่อยู่ด้านหน้าเราด้านข้างเราเนี่ยมาอยู่นะครับชิดแนบกายเราเลยชิดแนบตัวเราครับพร้อมกับการสร้าง damage นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อเป้าหมายครับและกักขังหนึ่งวินะครับ cooldown เนี่ยโคตรนานเลยสามสิบห้าวินะครับ คือเราจะต้องนะครับอ่ากำจัดศัตรูให้ได้ภายใน สองถึงสาม วินะทุกคนนะถ้าเล่นเป็นสายดาบนะถ้ามันเป็นตัวตีไกลถ้ามันเอ่อเดินตีเดินตีเราอาจจะเข้าไม่ถึงตัวอาจจะเข้าถึงตัวค่อนข้างยากนะครับอาจจะใช้ skill โล่นะครับในการวิ่งไล่นะครับและ skill ตัวเนี้ยมันสามารถช่วยให้เราเนี่ยกักขังศัตรูได้พร้อมกับการทำ damage นะครับอ่าแต่ว่าอย่าเพิ่งมองมือนะครับสายดาบไปนะครับว่ามันจะกักขังได้แค่หนึ่งวินะครับแล้วก็ภายในสามวิถ้าปิดไม่ได้เนี่ยเราจะจบไหมนะครับจริงๆก็ไม่ขนาดนั้นเนาะ เรามีความสามารถพิเศษดีๆนะจุดนี้ได้ด้วยนะครับในการลด def นะครับเราจับมาปุ๊บเราโดนลด def ได้นะครับเราลด def พร้อมกับการสร้าง damage นะครับแล้วก็แผดเผาแอบซึ่งเขาเจ็บฮิวไม่ขึ้นโดน damage ลด def slow slow เยอะแยะนะครับ อ่าพร้อมกับการนะครับ slow ความเร็วเคลื่อนที่นี่คือสิ่งที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับ slow ความเร็วเคลื่อนที่นะครับทำให้ศัตรูเนี่ยหนีเราได้ยากขึ้นนะครับแล้วเราก็ทำ damage ปุ๊บปะไปเรื่อยๆนะครับโจมตีนะครับตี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 ไปนะครับ skill มาปุ๊บใช้ skill อ่ากดโล่วิ่งเร็ววิ่งไปหาก่อนนะครับแล้วก็กดตี auto นะครับมันก็จะใช้ skill จับนะครับมีความสามารถจับขึ้นมาแล้วก็ slow ไฟเพิ่ม damage แผดเผาอะไรเนี่ยก็คือว่าแรงยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ในช่อง สามช่องแรกนี่ก็ลองเลือกอัพดูได้นะครับ ว่าเราขาดตรงไหนไปก็ลองอัพไปเลย แล้วก็ในช่องของ เอ ที อาร์ พวกเนี้ยที่ทำ damage นะครับ บวกแต้มอัพกับไอคุณสมบัติพิเศษที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย ก็สามารถเลือกได้เลยว่าชอบแบบ skill เดี่ยว พี วี พี หรือว่าชอบ skill แบบฟาร์มมอนฟาร์มคนก็สามารถอัพช่องนี้ได้นะครับ ถ้าอยากตีคนแรงๆจ๋าเลยก็เน้นเป็นนี่นะครับ อัพน้อยๆมาก็ได้ครับ อัพแค่มันเปิด skill อ่าแผดเผาได้นะครับ เผาพอเผาเสร็จปั๊บก็อัพแค่มันปลด skill ตรงนี้ได้ก็อัพมาเลยนะครับทำยังไงก็ได้ไล่มาถึง skill เนี้ยให้เร็วที่สุดนะครับ อัพเป็นเลเวลห้าเลยนะครับ บอกเลยว่าตึงจัดนะครับ แล้วก็พี่ก็จะอัพนะครับ skill เนี่ยเป็นเลเวลห้าเหมือนกันอัพข้างหน้าเนี่ยแค่พอใช้ได้ครับ แต่ว่าจะเน้นเป็นช่องสองเป็นหลักนะครับ ในส่วนของความโจมตีสำเร็จเนี่ยหรือว่าการตีแบบ อันการโจมตีสำเร็จมันสามารถใช้กับประดับได้ครับ เอาประดับมาช่วยได้นะครับ เอาอาวุธมาช่วยได้นะครับ พี่ก็เลยอยากรีด เอ ที เค เนี่ย magic damage เนี่ยให้มันได้เยอะที่สุดครับ เพื่อที่จะปลดล็อก skill อ่า magic นะครับในช่องถัดไปนะครับ ก็คือความสามารถที่มันจำเป็นจริงๆนะในส่วนนี้นะครับอ่ามันก็จะเพิ่มโอกาสได้แผดเผานะครับ พูดง่ายๆเผาไหม้เออทำ damage พิเศษทำตัดฮงตัดฮิวคู่ต่อสู้นะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยอ่าได้เปรียบยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคนที่ไม่มี skill เหล่านี้นะ แล้วก็มีโบแรงๆนะครับ แตกใส่หน้านะครับ อะไรประมาณนี้ก็จะถือว่าดีมากๆนะครับ แต่ skill นี้อาจจะอัพไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ คุณสมบัตินะครับ ในส่วนของ INT นะครับจริงๆมันก็ดีแหละมันเพิ่มอ่าทุก skill ให้เราได้แรงขึ้นนะครับ คุณอยากอ่า skill ของคุณแรงเอง หรือว่าคุณอยากโบแรงอันนี้ก็เลือกเอาเลยนะครับ ว่าจะเอา INT นำนะครับ หรือว่าไอ INT ต่อหน่วยเนี่ยมันสามารถเพิ่มนะครับพลังเวททุก skill ให้เราได้ แต่ว่าในจุดเนี้ยก็คือ combo นะครับคุณจะเล่นเป็นสายโบก็ได้นะครับ แตกทีแบบหน้าแหกยกวงอ้อมตัวคุณตายห่าหมดเลยอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ skill นี้ก็เป็น skill ที่สำคัญนะครับ ในส่วนของอ่ะ magic นะครับก็ลองเลือกอัพนะครับคนไหนที่อ่ะฟังไม่ทันนะครับ ก็สามารถรีกลับไปฟังได้นะครับ ลองกอกลับไปดูเนาะอ่ะแล้วก็ ultimate เนี่ยสายเนี่ยเป็นสายที่แรงมากๆปลด เอส ดี ทำ damage ได้อย่างมหาศาลเลยเนาะแต่ว่าในส่วนของห้าวหาญเนี่ยจะเป็น skill กักขังแล้วก็จับนะครับ เน้น ซี ซี นะครับทำให้คู่ต่อสู้เนี่ย อ่าอยู่ใกล้เราให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็หนีจากเราให้ยากที่สุดนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ คุณต้องการแรงก็ปัญญาไปเลยนะครับ คุณต้องการ ซี ซี chain ซี ซี นะครับ จับตายก็ห้าวหาญตอบโจทย์ของคุณแน่นอนนะครับ ลองเลือกดูนะครับว่าจะอัพยังไงเนาะ อ่ะทุกแต้มอัพนะครับอ่าเลเวลแรกอาจจะเป็น หกพัน นะครับ พี่ก็ได้มาหนึ่งเวลนะครับ แล้วพี่ก็อัพไปอีกหนึ่งเวลนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ถึงเลเวลสามนะครับ ได้แค่เลเวลสองนะครับ แต้มอัพจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ หกพัน เจ็ดพัน เก้าพัน นะครับ พี่ก็ไม่เข้าใจว่าแต้มอัพเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยครับ มันใช้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วเราก็สามารถนะครับเลือกอัพแต้มได้นะครับประมาณนี้นะครับอ่ะพรสวรรค์อาชีพนะครับ พี่ก็สามารถเลือกอัพได้นะครับ ในส่วนนี้มันมีสองแต้มเนาะในส่วนของห้าวหาญนะครับนะ แต่ว่าในหน้าเนี่ยคือพี่เปิดใช้งานอยู่นะครับ พี่ก็จะใช้ตัวนี้เป็นหลักนะครับอาจจะยังไม่ได้เปิดใช้ในส่วนของห้าวหาญนะครับ อันนี้จะเป็นสาย เอ ที อาร์ นะครับจริงพี่เล่นสายปัญญาอยู่ก็อาจจะอัพแค่เอาปัญญาก่อนก็ได้นะครับคนไหนที่อยากเปลี่ยนสายเป็นห้าวหาญนะครับ เปิดใช้ด้วยก็ได้อัพไปคู่กันก็ได้นะครับ แต่ว่าพี่จะเอาเป็นแค่ปัญญาก่อนเนาะแต่ว่าไอตัวห้าวหาญนี้ยังแบบยังไม่ได้ต้องการอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่คนไหนที่อยากมีความสงสัยนะครับเฮ้ยเปิดดีไหมอะไรดีไหมนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวมาวิเคราะห์ให้ดูอีกทีนะครับแต่ว่าตอนนี้พี่เล่นปัญญาอยู่นะครับก็ขอนะครับเน้นเป็นปัญญาก่อนเนาะนี่ก็อัพมาหนึ่งแต้มนะครับแล้วก็สองแต้มแล้ว แล้วก็ในวันถัดมาก็จะอัพไปเรื่อยๆครับพยายามอัพปลด skill นี้ให้ได้ก่อนเลยนะครับแล้วลองไป พี วี พี ดูนะครับว่าความตึงมันจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับแล้วก็มันจะมีข้อแตกต่างขนาดไหนนะครับสำหรับคนที่มีกับไม่มีนะครับหาเพื่อนนะครับพลังใกล้ๆเคียงเราแล้วก็ลองดูเนาะ แล้วก็นะครับแต้มอัพมันจะบอกว่าเนี่ยในส่วนของการแลกแต้มนะครับก็จะมีหลาย rate ราคามากเลยนะครับใช้อ่าสองหมื่นก็ได้เลยครับได้ห้าร้อยนะครับแต้มมาอัพนะครับห้าหมื่นได้หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะครับยี่สิบเพชรได้มาห้าร้อยนะครับห้าสิบก็ได้มาพันห้านะครับพี่ก็เลือกเอาเป็นเพชรอัพนะครับเพราะว่าเหรียญเนี่ยหลังๆมาจะมีความสำคัญต่อฮีโร่เรามากนะครับคนไหนที่หาเหรียญเก่งๆสมาชิกคุณอ่าเยอะๆแล้วนะครับก็สามารถเอาเหรียญเนี่ยมาอัพได้หรือว่าเอาเหรียญไปขายแลกเพชรมาอัพก็ได้นะครับเอาเหรียญแลกเพชร อันนี้คือ ห้าหมื่นนะห้าหมื่นขายนี่ก็ได้เท่าไหร่ร้อยห้าสิบป่ะร้อยห้าสิบถึงสองร้อยเพชรเนี่ยคุณก็สามารถอัพพันห้าได้นะครับเอาไปขายเถอะเอาไปขายแล้วมาอัพนี้ดีกว่านะเออใช้เพชรเนี่ยคือคุ้มสุดแล้วนะครับมันได้นะครับเยอะนะครับเร็วแต่ว่าคนไหนเป็นสายฟรีก็สามารถ สองหมื่นห้าพัน ครั้งนะครับก็ได้นะครับอะไรประมาณนี้นะครับหมดเป็นแสนเลยนะครับ สองหมื่นห้าพัน ครั้งก็หมดเป็นแสนเหมือนกันนะต่อต่อวันนะแต้มอัพต่อวันเนี่ยคุณก็หมดเยอะพอสมควรนะครับสายฟรีจะจ่าเติมสิบเก้าบาทอาจจะ พลาดนะครับในส่วนของ quest นี้ไปนะครับหรือว่าพรสวรรค์นะครับก็ใช้นะครับทรัพยากรค่อนข้างเยอะนะครับคนเติมน้อยเติมกลางเติมมากตรงนี้อาจจะพอได้ลุ้นอยู่นะครับว่าจะอัพได้เยอะแล้วก็อัพได้ตันนะครับแต่ว่าคนสายฟรีจะจ่าเลยตรงนี้ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะทุกคนนะ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะในในส่วนของการรีวิว master นะครับหรือว่าพรสวรรค์นั่นเองนะครับคนไหนที่มีประสบการณ์นะครับเล่นนะครับพรสวรรค์มาแล้วนะครับในเกมอื่นๆนะครับ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เนี่ยน่าจะเข้าใจตรงนี้ได้ดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยกตัวอย่างไว้เพียงเท่านี้เลยกันนะครับมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้ครับคนไหนที่ มีความรู้ใหม่ๆนะครับก็สามารถคอมเมนต์ให้พี่ได้เลยครับพี่ก็จะไปเข้าไปอ่านนะครับแล้วก็ไปเม้นไปตอบนะครับไปพูดคุยกันแลกเปลี่ยนความรู้กันเนาะอ่ะสุลต่านคนไหนที่มีความรู้นะครับก็สามารถเข้ามาตอบแทนผมได้นะมาแชร์ประสบการณ์กันครับว่าเออมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับในส่วนที่พี่นะครับตอบนะครับขาดหายไปตรงนี้ก็ต้องขออภัยล่วงหน้าเนาะอ่ะอันนี้ก็วิเคราะห์มาประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวไปลงกิจกรรมเทพจุติกันต่อนะครับอ่ะเพื่อนๆอาจจะรอและเหลือสองนาทีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกัน อี พี หน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย